กะจนะิสบายด,ดีสบายดีมือเนี้ยมาพบกับสาย60สิบเีเนาะกับสองสังต่อยออฟฟิศต่อยออฟฟิศมื่อเนี้ยห้าสิมาห้ากระป๋องเนาะออห้ากระป๋องยามเชียงเพียงแดดนอนนอนอมาเมื่อกลับไม่เนาะเอาไบ,บใส่เนาะต้องใส่กระปุกเนาะไปไปเบิ่งกันเลยเอ,อาไปเนี้เหางกาประป,ป๋อกระป๋องเลยเนาะ สีได้หรือบัวแดงกับเบิ่งเป็นอาการนกกระพอมบมานี่สิซูมใส่เด็กกระปริบสีได้หรือบัวแดงกับเบิ่งเป็นอาการโกงมาแจกกับคอไฟเหรออ้าวบัวแดงวายมามามาเปียกกับคอเปียนคอจะไม่เจ้าตัวซับนี่มาเปียกคอเปียกคอวายบัวพานแล้วบัวพานแล้วมามากอสจีหองเยจับนี่วายเอาเบิ่งเนาะ เันกองสิได้หรือบ่เบิ่งนอนสิได้บ่บ่ได้ก็เส้าขาพี่พี่ข้ขาเลยตัวดีผู้ชมเมื่องนี่ข้อขาเลยจะดึงแข่งโพดจนขาดเลยโอ้สุดยอดไลายพี่น้องเลยขาดเลยเนาะโคจังขาดอันนี้แหล้นะครับ ได้รับหนักละก็ป๋อมเนาะเห็นอีกเนาะกบทางหน้าอุ่นหุ่นจากใดหรืบอบ่มันนี่เบื้องเทิองอ่ะขันทเอาอยู่ไก่มันยันมันมีเนะมันยานี่เรียบร้อย <c oughs> มน <c oughs> านมานบอรอแต่มานเนี่ <c oughs> นี่ <c oughs> นี่แหละพี่น้องเลยวิธีการหากิน เออคองซีวีท่อพักเนาะใหญ่เลยก็อยู่อยู่อยู่อันนี้อะไรได้นุ่งเศร้าหน่อยก็ตัวใหญ่นะผู้ใดยอยากอยากหาเนาะบูปเป็นของกะไม่เอียงเฮากันได้ห้าสิบเอ็มห้บ่ยากนะนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไรพี่น้องเอ้ก้งงงงอยใส่มะม่วงกระป๋อง ร้อยเลยเจ้<ด>ตัวอะไรสามตัว<า>ตัวนึ่งชีวิตแหละเสร็จส่ตัวนึ่เชีวิตในรอบสุดท้ายเนี่ยไปตอนะไปหาบนไหมเราเห็นอีกแต่ไก่พุนัเสด้หรือบอร์นี่มันอยู่กกไม้สูงมันเบื้องลุ่มพนมันขึ้นเทิงแล้ววิธีขึ้นกกไม้อะอกระป๋อมเนาะ นี่ต้นนิกาอาเคียตัวขึ้นขึ้นบึงนกันเนาะพี่น้องเอ้ยเห็นปุ๊ตัวไอ้เกืนนะอกจะบึงแทั้งงานเดี๋ยวขวัมย้ำอยู่ถึงถือว่าตัวนี้กไ็ได้ได้ได้เนาะพี่น้องเนาะกระปพาะเนี่ยเนี่ยส้มขึ้นเอาอยู่ถึงฝึกกะส้มมันกะส้มอันนี้เนาะข้ามวัวได้กระเงือดแล้ว ตัวใหญ่งงเต็มเดินลงเ้าหน่อย <c oughs> โอ้สุดยอดสุดยอดเลยไงได้ฝ <c oughs> ากทุกคนกดไลค์กแดแชร์ติดตามเลยเนาะสองพวกเฮาอันนี้เป็นคลิปน้อยๆน,นะเป็นคลิปอาหากปอ้อมมือนี่เป็นมือพักเพี้ยนวันเสาร์เนาะมือเนาะ ก็เลยหาอันนั้นเวลาห้แกกระปรอมดีกว่าซีนอนละลายอยู่ห่อพักอย่างนเบรรยากาศตอนเั้าโมงนี่สิบโมงเนาะไปทุกคนไปฮะเดี๋ยวส,สิบพาทานผู้ชมมาเบ่งวิธีการคองเอากระปอมเนาะตอนนี้ก็เห็นแล้วเนาะนี่ มันอยู่พ้นเรียบร้อยเรยลย,รย,ลยได้แล้วโตวบางใหญ่เลยนี่ไายพี่นลำโูกเลยได้ก่อนไปไปบนไม้ได้แล้ว กำลังยางหางปลอมเนาะตอนนี้ได้ประมาณจัาโมงแล้ว,ว,วสิบเอ็ดโมงนาะตอนนี้ยางขึ้นนักล่า,ลายางเมือ่อเมื่อหางกระปลอมที่ีทอดผักแบบแบบนี้แหละพี่น้องเลย กับสายลงสายนี่แดดเกินพี่น้องเห,ห็นไหมเป็นยังมันค้าง <laughs> นหนักลากระพร้อมเจาะสีด๊อดยนี่ ใช่สิได้ตับนเม้นท์นรับประชญาอาจารย์มาของเองคพือดื่นยาและสิขออาจารย์เท่านั้นมันตัวบ่าตอนนี้คลิปนี้ก็เมื่อเพียงเท่านี้เนาะให้อะไรให้ทุกคนติดตามสองนี่เนาะเพราะติดตาม สองเฮาเพราะว่าเป็นสองไม่แน่และมีสองตัวพืน้นเนาะอ,อ,อ่าตัวออฟฟิศเฮ้เฮอ่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย